สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2:10 นาทีนะคะกำลังจะเดินทางไปงานลูกไรอัลค่ะ วันนี้นะคะ งานกระทุ่มแบนเทรดแฟร์ 2567 นะคะ จัดที่บริเวณลานหน้าบริษัทวงโพลิเซกนะคะ หรือว่ามหาชัยมารีนาเก่าค่ะ ตำบลท่าเสานะคะอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ถ้าเกิดว่าแม่ๆไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ถ้าสะดวกนะคะ เดินทางไปบันทึกความทรงจำไปด้วยกันนะคะ งานกระทุ่มแบนเทรดแฟร์ที่สมุทรสาคร วันนี้ลูกไรอัลขึ้นประมาณ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ มีเวลาเนาะถ้าเกิดใครที่ทำงานก็เลิกงานเราก็ยังไปทันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานค่ะ เดี๋ยวขับไปบ้านพี่ลินก่อนนะคะ ไปรวมตัวกันที่บ้านพี่ลินแล้วก็เอารถพี่ลินไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปมาฝากนะคะ เจอกันที่ Mam ChanNaL ค่ะ